皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่สุก็จะมาสอนนะคะ การเนาะการผันรูปพจนานุกรมนั่นเอง หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเรียกว่าจิโชเคนั่นเองจิโชเคนะคะก็จะแปลว่ารูปพจนานุกรมนะคะ จากที่ถ้าสมถ้าน้องๆนะคะเรียนมินนาโนะนิฮงโกะเนาะเริ่มแรกอะน้องๆก็จะได้ได้เรียนเป็นรูป มัสเคนะคะที่ลงท้ายด้วย มัส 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 นะคะมันก็จะเป็นรูปสุภาพใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยวิธีทำให้เป็นให้มันเป็นรูปจิโชเคนะคะหรือว่ารูปพจนานุกรมเนี่ยทำยังไงวันนี้พี่สุก็จะสอนเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะน้องๆไม่รู้พี่สุไม่รู้ว่าน้องๆรู้กันหรือยังอ่ะพี่สุก็จะบอกคร่าวๆว่ากริยาเนี่ยมันจะมีอยู่สามกลุ่มใช่ไหมคะอ่ะมาดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะกลุ่มที่หนึ่งมาดูตรงนี้เนาะกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คืออ่าน้องๆสังเกตไหมคะว่ามันจะลงท้ายด้วย must must ใช่ไหมคะแล้วก็ก็คือให้ดูข้างหน้ารูปข้างหน้า must เนาะอย่างเช่นอ่ะหน้า must เนาะก็คือจะเป็น อิ จิ ริ มิ บิ นิ ชิ คิ กิเนี่ยค่ะก็คือที่ลงท้ายด้วยแถวอิอะค่ะแถวอิก็จะอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะคะคือหน้าถ้าหน้า มัสเคเนี่ยมันอยู่ในแถวอิก็จะเรียกว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะทีนี้ถ้าน้องๆสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงเดี๋ยวพี่สุมาบอกเนาะมาดูตารางตรงนี้นะคะนี่แถวอินะคะคือแถวนี้ที่ลงท้ายด้วยอิคิจิอิโทษทีค่ะชิจินิฮิมิลิเนี่ยเขาจะเรียกว่าแถวอิแต่ทีนี้วิธีผันนะคะให้มันเป็นรูปจิโชเคน้องๆเนี่ยก็แค่เปลี่ยนนะคะอันนี้กรณีกลุ่มหนึ่งเนาะกรณีมาดูตารางนี้นะคะก็คือกรณีกลุ่มหนึ่งก็ให้เปลี่ยนแถวอิให้มาเป็นแถวอุนั่นเองนี่นะคะแถวอุเนาะอุนะคะก็เดี๋ยวให้ดูเนาะแถวอุก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะที่ลงท้ายด้วยอย่างเช่นอ่าเป็นอิใช่ไหมคะก็ให้น้องอ่ะผันเป็นอุลงท้ายด้วยอุเนาะก็เป็นหรือว่าคุสึซึนุฟุมุแล้วก็ลุนะคะเท่านั้นเองเนาะโอเคมาดูมาดูนะคะอ่ะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าไคมัสนะคะไคมัสเนี่ยก็จะแปลว่าซื้อใช่ไหมคะทีนี้เปลี่ยนอิเนี่ยให้มาเป็นอุนะคะก็จะเป็นเข้านะคะคะแล้วก็อุนะคะต่อไปก็มาจิมัสนะคะที่แปลว่ารอจิเนาะจิก็คือตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นซื้อก็เป็น มัสึนั่นเอง ที่แปลว่ารอ ต่อไปก็คาเอริมัสที่แปลว่ากลับเนาะ ลิ ลิอยู่ตรงไหน ก็คือนี้เนาะ ก็เป็นเป็นลุ ก็เป็นไคดุ นะคะ โยมิมัส โยมิมัสเนาะ ตัวนี้ โยมิมัสนะคะ ที่อ่าโยมิมัสโทษทีค่ะ อยู่ตรงนี้ โยมิมัสนะคะ ที่แปลว่าอ่านเนาะ ก็เป็นโยมุนะคะ เปลี่ยนมิเป็นมุ ต่อไปอาโซบิมัส ตัวอ่าบิเนาะ ฮิเนาะ ฮิเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ฮิก็เปลี่ยนเป็นฟุนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น อาโซบุนะคะ ทีนี้มันเป็นเต็นๆนะคะ ก็คืออ่าถ้าสมมุติกรณีเป็นเต็นๆก็คือผันก็เหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นบิก็เปลี่ยนเป็นบุเท่านั้นเอง นินะคะก็เปลี่ยนเป็นอ่าชินิมะที่แปลว่าตายนะคะ ก็เป็นชินุ นะคะ นิก็เปลี่ยนเป็นนุ ต่อไปก็ฮานาชิมัสนะคะหา นะเนาะฮานะตัวนี้อ่านว่าฮานาชิมัส พูดคุยก็เป็นฮานาสึนั่นเอง ชิก็เปลี่ยนเป็นซึ คิคิมัสนะคะ ที่แปลว่าฟังหรือว่าถามก็ได้เนาะ ก็เป็นคิคุ คิก็เปลี่ยนเป็นคุนะคะ กิก็เปลี่ยนเป็นกุนั่นเองเนาะ แค่ใส่เต็นๆ โอโยกิมัสที่แปลว่าว่ายน้ำก็เป็นโอโยกุเท่านั้นเอง โอเค มาดูนะคะ ก็ทวนอีกเนาะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเปลี่ยนแถวอีนะคะ เปลี่ยนแถวอีนะคะ แถวนี้เนาะ เปลี่ยนแถวอีให้มาเป็นแถวอุเท่านั้นเองนะคะ วิธีสังเกตก็คือหน้ามัสที่ลงท้ายด้วยแถวอี ทั้งหลายเนาะอืมทีนี้กลุ่มที่สองนะคะ มาดูตรงนี้เนาะ กลุ่มที่สองเนี่ยจะง่ายเลยก็คือแค่ อ่าสังเกตนะคะ หน้ามัสเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยแถวเอนั่นเอง แถวเอตัวนี้นะคะ เนาะ ถ้าสมมุติลงท้ายด้วยเอ เค เซ เท เน เฮ เม เล เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ในกลุ่มสองง่ายเลย อ่ามาดูตัวอย่างก็คือ ทาเบมัส เนี่ย ตัวเบะก็คืออยู่ตัวอยู่ในแถวเอนั่นเอง ก็แค่ตัดมัดทิ้งเติมลุนะคะ กลุ่มที่สองมีอะไรอีกคะ อ่ะ กลุ่มที่สองนะคะ อย่างเช่น นะคะ ขออนุญาต ลบตรงนี้เนาะ กลุ่มที่สองอย่างเช่น โอเชมัส นะคะ โอชิเอมัส นะคะ ที่แปลว่าบอกหรือว่าสอนเนาะ สังเกตตรงนี้นะคะ ก็คือมาลงท้ายด้วยแถวเอ เพราะฉะนั้นก็อยู่กลุ่มสองเนาะ ตัดอะไรคะ ตัดมัดทิ้งนะคะ แล้วก็เติมด้วยลุ ก็เป็นโอเชลุนะคะ โอชิเอลุนั่นเองนะคะ วิธีผันให้เป็นรูปจิโชเคเนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็โอริดุนะคะ ที่แปลว่าลง นะคะ เหมือนลง อ่า เหมือนลงรถอย่างเงี้ย ยานพาหนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นโอริดุ โอริดุเนี่ยอยู่กลุ่มสองนะคะ ไม่ใช่อยู่กลุ่มหนึ่งเนาะ ที่บางตัวเนี่ยมันก็จะมี ข้อยกเว้นนะคะเนาะ ปกติเนี่ยแถวปกติหน้ามัสเนี่ยมันอยู่ในแถวอิใช่ไหมคะ มันก็ต้องผันเป็นแถวอุ แต่กรณีแล้วก็แต่บางตัวเนี่ยน้องๆต้องจำว่าบางตัวมันลงท้ายด้วยแถวอิก็จริง แต่มันอยู่กลุ่มสองนะคะ อย่างเช่นโอริลุนั่นเอง ก็อันนี้ก็ง่ายเลยนะคะ ก็คือตัดมัดทิ้งเติมรุก็จะเป็นโอริดุนะคะ เนาะ ต่อไปก็คืออาบิมัสนะคะ ที่แปลว่าอาบน้ำนะคะ ชวาโออาบิมัสเนาะ อันนี้ก็แปลว่าอาบใช่ไหมคะ ก็แค่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คืออยู่ในแถวอิก็จริง แต่มันอยู่ในกลุ่มสองนะคะ ถ้าสมมุติน้องๆสนใจนะคะว่า อ่า อยากรู้กริยานะคะ กริยาว่ากลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม มีอะไรบ้าง ในเพจเรานะคะ เพจ อ่า ภาษาญี่ปุ่น สุกิซุงิ ก็ลงคำศัพท์นี้อยู่เนาะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ โอเค มาต่อด้วย อาบิดุ เอ๊ะ โทษทีค่ะ อาบิมัส เนาะ ก็แค่ตัดมัสทิ้งเติม อาบิดุ นั่นเองนะคะ ข้อนี้เนาะ ต่อไปนะคะก็มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับกลุ่มที่สอง วิธีสังเกตนะคะก็คือหน้ามัสเนี่ยก็จะอยู่ในแถวเอะนั่นเองนะคะ ก็ตัดมัดทิ้งนะคะ เติมลุ แล้วก็สิ่งที่ต้องจำนะคะ คำว่าบีมัสนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มสองเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นมิรุเนาะ อันนี้ต้องจำนะคะ มิรุอยู่กลุ่มสอง ต่อไปมาดูกลุ่มสามง่ายสุดเลยนะคะ ก็คือแค่ที่ต้องจำเนาะ มีแค่สองอย่างนะคะ คือคีมัสนะคะ คีมัสเนี่ยจะอยู่กลุ่มสามนะ คีมัสเนี่ยก็จะแปลว่ามา ใช่ไหมคะ วิธีผันเป็นรูปจิโฉเคก็คือเป็นคุรุไปเลยนะคะ แล้วก็คำว่าชิมัสเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นซุรุนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติกระอาสมมติเบงเคียวชิมัสเนาะ เบงเคียว เบงเคียวชิมัส ทีนี้วิธีสังเกตนะคะว่าเป็นกลุ่มสามก็คือที่ลงท้ายด้วยชิมัสนั่นเองนะคะ น้องๆก็แค่เปลี่ยนชิมัสเนี่ยเป็นอะไรคะ ซุรุนั่นเอง ก็จะเป็นเบงเคียวซุรุนะคะ หรือว่าเซนตะคุชิมัสนะคะ ที่แปลว่าซักผ้าเนาะ เซนตะคุชิมัส เนี่ยเห็นไหม ก็ลงท้ายด้วยชิมัสอีก ก็จะเป็นกลุ่มสาม ก็เปลี่ยนมาเป็นซุรุ ก็เป็นเซนตะคุซุรุนะคะ ซักผ้านั่นเองเนาะ แล้วก็คำว่า คีมัส นะคะ ในข้อนี้เนาะ ก็จะแปลก็ผ่านไปรูป 辞書形 ก็คือคุรุนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ไปดูซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่ามีคำถามก็สามารถแสดงความคิดเห็น หรือว่าอยากจะถามอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็แสดง แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ それではまたね บ๊ายบาย。